ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
เคล็ดลับเสริมเสน่ห์ของคนที่เกิดในแต่ละวันทั้ง7วันเกิด คนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม จะโสด จะมีแฟน หรือแอบรักเขาข้างเดียวเนี่ย ทุกคนก็อยากที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นปกติหรือธรรมดาอยู่แล้ว แต่คนทั้ง7วันเนี่ยก็จะมีพื้นฐานดวงชะตาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมเสน่ห์เนี่ยก็จะต่างกันด้วย วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเสริมเสน่ห์ของคนที่เกิดในแต่ละวันกันนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ โดยพื้นฐานของคนเกิดวันอาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะอยู่แล้ว ที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้างเสน่ห์สร้างความดึงดูดใจไว้ในตัวคุณอยู่แล้ว พื้นฐานคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่รวมข้อดีของในแต่ละวันมาไว้เกือบหมดแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่บางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แบบฉีกแนวไปไม่ด้านไหนก็ด้านหนึ่งเลยนะครับ เช่นบางคนเนี่ยก็ใจร้อนแบบร้อนมากนะครับ มีอะไรก็โพล่งตลอดพูดตลอด บางคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป จนคนที่เข้าใกล้เนี่ยเขารู้สึกว่าเกรงๆ หรือบางคนเนี่ยก็จะดูยิงๆ หรือบางคนเนี่ยก็ชอบบงการคนอื่น ชอบเหนือกว่าคนอื่น ชอบที่จะควบคุมคนอื่นนะครับ ดังนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็คือบางอย่างมันสุดโต่งเกินไปนิดนึงนะครับ ถ้าหากคุณลดดีกรีตรงจุดนี้ลดความสุดโต่งเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยน่ารัก มันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ยมีคนหลงไหลอยากเข้าหาคุณ อยากที่จะพบเจอกับคุณ อยากที่จะมาจีบคุณมากขึ้น วิธีการนะครับก็คือหากคุณเพิ่มความเป็นกันเอง หากคุณเพิ่มความรู้สึกว่าเป็นมิตรความ friendly มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณดูน่ารัก ดูสดใส ดูน่าเข้าหา และจะทำให้คนเนี่ยหลงรักคุณมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน คนเกิดวันจันทร์สำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเป็นดวงดาวแห่งเสน่ห์เฉพาะตัวที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์สูงมากๆ เป็นดาวของผู้หญิง ยิ่งคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีเสน่ห์ค่อนข้างสูง เรียกได้ว่าดึงดูดใจ มีเสน่ห์แบบผู้หญิงสมัยโบราณเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แบบแค่มองตาก็ทำให้คนตกหลุมรักได้แล้ว คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ใครๆก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ โดยเฉพาะที่คนเกิดวันจันทร์โดยพื้นฐานจะเป็นคนหน้าตาสวย โดดเด่น ใครเห็นก็รู้สึกว่าน่ารักแล้ว นิสัยและความเป็นกันเองของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยยิ่งทำให้น่าหลงไหล เรียกได้ว่าอยู่ที่ไหนใครๆก็รักคนเกิดวันจันทร์ เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนอกจากอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาดี พูดจาไพเราะ สุภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังเข้าหาคนได้ง่าย ถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่ได้ดูอันตราย หรือว่าคนที่ดูน่ากลัวอะไรเกินไปนัก แต่ในบางครั้งเนี่ยคนที่เกิดวันจันทร์ก็อย่า ตามใจคนอื่นมากไปให้เราเหมือนกับว่า ห้าวๆบ้างนิดนึงนะครับวิธีการเสริมเสน่ห์ก็คือให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมานิดนึงเซ็กซี่นิดๆนะครับเพราะว่าพื้นฐานคนเกิดวันจันทร์ไม่ค่อยแซ่บไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่ก็ให้เสริมความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงก็แล้วกันแล้วคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีเสน่ห์มากกว่าเดิมคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีเสน่ห์เยอะขึ้นอีกเยอะเลยนะครับหากคุณเซ็กซี่ขึ้นมานิดๆคนเกิดวันอังคารปัญหาของคนเกิดวันอังคารเนี่ยไม่ใช่ว่าคนเกิดวันอังคารไม่มีเสน่ห์แต่ว่าจริงๆเนี่ยโดยพื้นฐานส่วนใหญ่คนเกิดวันอังคารเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์เยอะก็เลยจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าเรียกได้ว่า คนเกิดวันอังคารโดยพื้นฐานนะตามหลักวิชาเนี่ยมักจะมีคู่เยอะมักจะมีแฟนหลายคนในชีวิตเนี่ยมีคนคุยกับคุณมากมายมหาศาลเรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารเข้ากับใครก็ได้สามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ จะอยู่ที่ที่แบบธุรกันดารเขาก็อยู่ได้เอาตัวรอดได้หรือจะอยู่ที่หรูๆสวยๆงามๆแบบโรงแรมคืนละหมื่นคืนละแสนเขาก็อยู่ได้เรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยถือว่าเป็นคนที่อยู่ได้กับทุกที่อยู่ได้กับทุกคนแต่ว่าบางครั้งคนเกิดวันอังคารเนี่ยห้าวโผงผางพูดตรงไปหน่อยๆเรียกได้ว่าบางทีเนี่ยพูดจาขวานผ่าซากก็มีเหมือนกันสำหรับคนเกิดวันอังคารเรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารเนี่ยพูดจาอะไรแต่ละทีรีแบบโอ้โหกระแทกใจคนฟังตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครจิตใจอ่อนไหวแล้วไปฟังคนเกิดวันอังคารพูดเนี่ยโอ้โหใจสั่นเลยนะครับวิธีการเสริมเสน่ห์นะครับก็คือให้คนเกิดวันอังคารเนี่ยบางครั้งก็อย่าพูดตรงเกินไปนะครับลดลงนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเราโกหกนะแต่ว่าให้เราพูดอะไรให้มันนิ่มนวลกว่านี้พูดให้มันสุภาพพูดให้ไพเราะยิ่งกว่าเดิมจะทำให้คนเกิดวันอังคารเนี่ยมีเสน่ห์สูงยิ่งกว่าเดิมอีกเยอะเลย คนเกิดวันพุธ เสน่ห์พื้นฐานของคนเกิดวันพุธไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือว่ารูปร่างหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเสน่ห์ของคนเกิดวันพุธเนี่ยมักจะอยู่ที่จิตใจเพราะว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยมักจะเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ไม่ค่อยถือตัวเท่าไหร่เป็นคนที่เรียกได้ว่า ชอบอาสาคนชอบช่วยเหลือคนชอบทำสิ่งดีๆจึงส่งผลให้คนรอบข้างเนี่ยมักจะรักและเอ็นดูคนที่เกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานต่างๆคนเกิดวันพุธเนี่ย เป็นคนเข้มแข็งไม่ว่าจะเรื่องไหนเนี่ยคนเกิดวันพุธก็สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องง้อใครด้วยบางทีคุณพึ่งพาตัวเองมากเกินไปเนี่ยจนไม่อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ย เข้ามาใกล้ชิดคุณได้บางทีคนเกิดวันพุธค่อนข้างเข้มแข็งมากเกินไปทำอะไรจัดการอะไรก็โดยตัวคนเดียวทำอะไรก็ทำโดยตัวเองตลอดไม่ได้ที่จะไปพึ่งพาใครเลยมีแต่คนอื่นมาพึ่งพาแล้วบางทีเนี่ยคนอื่นมาพึ่งพามากๆเราก็เกิดอาการรำคาญเหมือนกันนะครับฉะนั้นวิธีการเสริมสร้างเสน่ห์ของคุณก็คือการที่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะ อ่อนโยนลงบ้างเข้าหาคนอื่นบ้างนะครับบางทีเนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าแบบทำเป็นเอ้ยตรงนี้เราทำไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยเราให้โอกาสคนอื่นเข้ามาหาเราอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม คนเกิดวันพฤหัสบดีโดยพื้นฐานคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาดีแต่มักจะมีปัญหาเรื่องนึงก็คืออาภัพรักมักจะมีคู่มีแฟนหรือแต่งงานเนี่ยช้ากว่าคนที่เกิดวันอื่นๆอยู่แล้วแต่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเรียกได้ว่าหน้าตาก็ดีเสน่ห์ก็มีเรียกได้ว่าเป็นคนที่ขรึมพูดน้อยสุภาพแล้วก็เป็นคนที่ ภายนอกเนี่ยดูเหมือนเป็นคนมีความรู้ชอบสั่งชอบสอนคนอื่นชอบพูดจาแบบ บางทีพูดจาเหมือนนักปราชญ์เกินไปหรือว่าชอบสอนคนอื่นเกินไปเนี่ยมันทำให้คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆที่อายุใกล้เคียงกันฉะนั้นบางทีตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดอับเสน่ห์ของคุณเหมือนกันฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่วันครูอยู่แล้วพอเป็นวันครูเนี่ยก็ชอบสั่งชอบสอนชอบพูดอะไรที่มันมีสาระมากเกินจริงมีสาระมากเกินเหตุบางทีเขาตลกกันพอเราพูดไปปุ๊บเครียดทั้งวงเลยนะครับฉะนั้นวิธีการเสริมเสน่ห์ของคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยคือถ้าใครอยากมีแฟนฉลาดเนี่ย มีแฟนเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าดีอยู่แล้วแต่ว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องมีผู้เล่นบ้างมีมุกมีตลกมีอะไรเสริมๆไปบ้างเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะดูตึงๆเครียดเกินไปหน่อยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ คนเกิดวันศุกร์เสน่ห์ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงดาวศุกร์นี่เป็นดาวแห่งความรักและการเงินอยู่แล้วคนเกิดวันศุกร์มีความลึกลับมีความดึงดูดมีความน่าค้นหาบางทีตัวคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกหรือว่ารู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรเลยนะแต่ว่าบางคนเนี่ยแค่มองคุณเฉยๆเนี่ยก็หลงรักคุณแล้วนะครับบางคนแค่มองคุณเฉยๆก็รู้สึกดีกับคุณแล้วบางคนแค่มองคุณเนี่ยก็โอ้โห follow คุณแทบทุกช่องทางแล้วฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ดูเงียบๆในบางครั้งแต่ว่าถ้าเขาชอบใครเนี่ยเขาก็จะพูดเยอะนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยคือคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่แต่งหน้าแต่งตัวได้ดีมากๆเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่มี การแต่ง ตัวทันสมัยหรือแฟชั่นนะครับก็คือพูดง่ายๆคือคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเขาทันแฟชั่นเขาแต่งตัวได้ดีกว่าคนเกิดวันอื่นๆมีรสนิยมการแต่งกายการแต่งหน้าค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนปากหวาน ทำอะไรเนี่ยก็มักจะทำให้คนรอบข้างหลงรักหลงไหลรู้สึกว่าอยากที่จะเป็นแฟนอยากที่จะช่วยเหลืออยากที่จะอุปการะเขาโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่คนเกิดวันศุกร์ควรทำเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเพิ่มความมั่นใจในตัวเองให้มันมากกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มความเป็นตัวของตัวเองบ้างเพราะว่าบางครั้งคนเกิดวันศุกร์ก็ชอบตามใจคนอื่นมากเกินไปฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยก็ต้องที่จะเข้มแข็งขึ้นมาบ้างก็จะดีเหมือนกัน คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหากใครอยู่ใกล้เนี่ยก็มักจะตกหลุมรักโดยที่ไม่รู้ตัวแถมหน้าตาก็ดูดีมีเสน่ห์อยู่กับใครก็สบายใจและแถมที่สำคัญเนี่ยเป็นคนพูดน้อยชอบฟังคนอื่นมากกว่าที่จะชอบพูดให้คนอื่นฟังโดยพื้นฐานคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบพูดชอบให้ระบายความรู้สึกให้คนอื่นจะชอบที่จะเป็นคนปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าคำพูดหรือสิ่งที่ตัวเองรู้สิ่งที่ตัวเองอยากโชว์พาวสิ่งที่ตัวเองอยากอวดสิ่งที่ตัวเองจะอวดอ้างสรรพคุณอะไรได้เนี่ยในขณะที่คนเกิดวันเสาร์เขาชอบฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันเสาร์ตรงจุดเนี้ยก็คือใครๆก็อยากจะไปฟังคำพูด ของคุณถ้าเกิดว่าคนเกิดวันอื่นๆฟังกันเองเนี่ยบางทีก็เบื่อเหมือนกันนะโดยเฉพาะคนเกิดวันพุธกับวันพุธเนี่ยอันนี้เขาจะแย่งกันพูดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยก็คือคนเกิดวันพุธจะพูดคนเกิดวันเสาร์จะฟังถือได้ว่า เป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีใครๆก็อยากจะพูดให้คุณฟังเพราะว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีเสมออันนี้คือจุดเด่นของคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็เป็นคนที่พูดน้อยแต่วิธีเสริมเสน่ห์ของคุณเนี่ย ก็คือบางครั้งคนเกิดวันเสาร์โลกส่วนตัวสูงไปบางครั้งคนก็อยากรู้เรื่องของคุณบ้างบางทีเนี่ยพอวงสนทนามาถึงคุณเนี่ยวงแตกเลยเพราะว่าคุณไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่ฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ต้องพูดเพิ่มขึ้นนิดนึง